อาย Ford Review Channel สวัสดีค่ะ อายค่ะจาก ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนนะคะ สุดหล่อวันนี้นะคะเป็น Ford Everest ค่ะ เราจำหน่ายราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นไฟนะคะ มีไฟ Daytime Running Light ค่ะ วงแหวน แล้วก็ครีบฉลามสามขีดนะคะ เรียกว่าไฟมัสแตงค่ะ ถัดมาเป็นกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นรูปม้าค่ะ อักษรอะคริลิกนะคะ ติดฝากระโปรงค่ะ คิ้วล้อเป็นแบบสามนิ้วนะคะ เรียบหรูมาก ในส่วนของหลังคาค่ะ เราแรปหลังคาให้ลูกค้าครึ่งคันนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ แบบนี้นะคะ รวมไปถึงด้านบนของหลังคาด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นกระจกนะคะ เราใส่ไฟวิ่งให้ลูกค้านะคะ ออกมาก็จะเป็นแนวๆแบบหรูหราแบบนี้นะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าและกันด้านหลังนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายเมกาค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าต้องการให้รถอยู่ในโครงบอดี้เดิมนะคะ ก็เลยแต่งแบบว่าเรียบหรูแล้วก็ดูดีค่ะ พระเอกของเรื่องก็จะเป็นท่อนะคะ เป็นท่อ เอส เค เอส ค่ะ ทำให้เสียงนุ่มนวลนะคะ เช่นเดิมค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในส่วนของ Ford Everest แล้วก็ Ranger ทุกรุ่นนะคะ สอบถามกับอายได้นะคะ เดี๋ยวอายทิ้ง Line ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะ แล้วฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้อายนะคะ ช่วยเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ